สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงวันละนะครับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมหมอแตงก็เริ่มจำนวนมีเยอะมากขึ้น ทีนี้ก็สอบถามกันมาเยอะนะครับ สอบถามเรื่องอะไร สอบถามเรื่องยาตัวยาที่หมอแตงลงไปแล้ว ลงอะไรไปไปไว้บ้างก็หลายคลิปนะครับจำนวนสองร้อยกว่าคลิป สองร้อยสี่สิบกว่าแล้วตอนนี้ ทีนี้ก็มีถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะยาแก้พิษที่หมอแตงลงอ่ะมันคืออะไร วันนี้หมอแตงก็เลยจะมา ทำให้ดู ทำให้ดูก่อนแล้วก็จะมีตำรับอีกตำรับหนึ่ง ก็จะใช้ในการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดทุกชนิดนะครับพอกินแล้ว มันก็จะอ้วกออก ถ่ายออกแล้วพอเวลาไปสูบบุหรี่มันก็จะเหมือนกับ เบื่อนะครับหรือไม่คนที่ตั้งใจเลิกอยู่แล้วก็พอ กินยาตัวนี้เข้าไปแล้วก็ พอไปกินพอไปสูบบุหรี่นิดนึงมันก็จะเบื่อมากขึ้นกว่าเดิม มันก็จะมีกำลังใจนะครับแต่จริงๆแล้ว คนที่ตั้งใจดีตั้งใจเลิกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้เลิกได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาก็ได้ แต่ถ้าคนที่จิตใจยังไม่แข็งแรงมากนักหรือจิตใจยังอ่อนแออยู่ เราก็มีวิธีการก็คือปรุงยาตัวนี้ให้กิน กินแล้วมันก็จะทั้งอ้วกทั้งถ่าย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันถึงเรื่องนั้นตอนนี้มาดู ตัวยาที่แก้พิษก่อน หมอแตงก็จะมีหินทำไมเอาหินกับขันมาหลายจังวันนี้หลายอันจัง มีแก้วด้วยนะครับ ก็ อันแรกเนี่ยก็จะมี สำหรับยาที่ แก้พิษก็จะเป็นรากโลดทนงแดง หมอแตงเคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็ไปเปิดดูกันเอาเองว่า โลดทนงแดงเป็นต้นยังไงก็ลงไปแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆลอกออกอย่างนี้นะครับ พอแห้งปุ๊บเขาก็จะลอกออกอย่างนี้อันนี้คือโลดทนงแดง ทีนี้ก็จะมี หมากแห้ง อันนี้สำหรับแก้พิษทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพิษแมงสัตว์กัดต่อย บ้งกือ พวกงูพวกตะขาบแมงป่องอะไรต่างๆนะครับที่เป็นพิษ ที่พูดได้ว่าถ้าสัมผัสกับผิวหนังเราแล้วหรือกัดเราแล้วเนี่ย มันปวดแสบปวดร้อนนี่แก้ได้หมดเลยทำยังไงล่ะครับนี่ครับเอามา เดี๋ยวมาแตงไปเอามะนาวกันนะครับ ทำง่ายๆนะครับขอให้มีติดบ้านติดเรือนไว้แล้วก็เอามะนาวนิดนึง โดยใช้น้ำมะนาวนะครับ บีบลงไปที่ หินลับมีดอันนี้คือหินลับมีดถ้าเรา มีก็น่าจะมีกันทุกคนนะครับในบ้านเราก็ติดไว้เป็นหินลับมีด ทีนี้พอได้รากโลตนงที่หมอแตงโชว์ให้ดูแล้ว อันนี้เราก็มาสับเป็นท่อนท่อนเล็กๆไม่ต้องใช้ยาวมันเกะกะนะครับ ก็มาฝน อันนี้คือวิธีฝนแบบโบราณเลยนะครับ ฝนให้เป็นตม เป็นครีมนะครับ ไม่ใช่เป็น เอ่อเป็นตมก็ว่าได้ภาษาบ้านๆเขาก็จะเรียกว่าเป็นโคลน เป็นตมนะ เนี่ย พอได้อย่างนี้แล้ว เอาแค่นี้แหละครับ พอให้ปิดปากแผลได้ก็พอ ทีนี้ตัวนี้อย่างเดียวมันจะ มันก็ดีแล้ว เราก็เลยเสริมตัวยาที่มันมีฤทธิ์ฆ่า ฆ่าพิษได้เหมือนกันแล้วก็ทำให้ผิวหนังนี่ ผิวเนื้อของเรานี่ ปิดสนิทดีเหมือนกันนะครับ ก็เติมลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ฝนอีก ฝนให้เข้ากัน เท่าๆกัน ก็กวดยามาให้มัน เข้ากัน มันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ อ้าวแค่นี้แหละ พอแค่นี้เสร็จปุ๊บไม่ว่าจะเป็นพิษอะไรก็แล้วแต่ตะขาบแมงป่องแมงมุมบ้งกือนะครับ อะไรต่างๆพวกนี้เราก็พอ สมมุติว่ามันกัดที่ไหนเราก็ ป้ายไปเลยสมมุติกัดแขนเราก็แปะลงไปที่แขนอย่างนี้ หรือไม่คนที่เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าเป็นจุดเป็นด่างเป็นอะไรเราก็ใช้ตัวนี้แหละทาทาอย่างนี้นะครับนี่ ทาไปได้เลยทาทุกส่วนของร่างกาย ทาหน้าทาอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะแสบแต่มันจะลอกฝ้าได้ดี เราก็จะมองข้าม ยาสมุนไพรไทย มีทั้งออกฤทธิ์ ทำให้ฆ่าพิษทำให้ ผิวพรรณเปล่งปลั่งผิวพรรณดีก็ได้ก็มีหลายคนที่โทรกันเข้ามาขอตำรับตำรายาที่ รักษา เขาเรียกว่าผิวพรรณ ตรงทาแล้วก็ยังไม่พอหมอแผนไทยนี่ก็จะมีวิธีการดูแลสุขภาพโดยการใช้ยาใช้อะไรต่างๆนานานะครับ นี่เริ่มแสบแล้วแสบจิ๊กจิ๊กจิ๊กก็ไม่เป็นไร ทีนี้ ตัวนี้ชัดแล้วนะครับเนี่ย มีอะไรบ้างก็มี อย่างนี้นะครับ สามตัวนี้คือพระเอก ในการกำจัดพิษทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น ร้ายแรงขนาดไหนแม้แต่ สุนัขบ้า เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ฝนแต่ต้องเป็นวิธีการใช้เข็มฉีดยาสักให้เลือดมันไหลออก เคยมีอยู่ที่ หมู่บ้านตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยวัวควายที่โดน สุนัขบ้ากัดแล้ววัวก็เป็นบ้าเหมือนกันนะครับ ใครที่เคยเห็นก็จะ รู้ทีนี้เขาก็ใช้ฉมวกที่เขาไป หาปลาเนาะ ใช้ฉมวกนี้จุ่มน้ำยาแล้วก็ ขึ้นไปอยู่บนบ้านแล้วก็สักวัวควายก็จะหายเป็นปกติ เอาละชุดนี้ ลงไปแล้ว เราก็มาคุยกันถึงเรื่องอื่น ทีนี้สำหรับคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่ติดยาเสพติดโทรกันเข้ามาเยอะมากตอนนี้ หมอแตงก็ส่งไปให้นะครับ อ่าทีนี้สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเด็ดที่เขาทำขายกันเลย อยู่ที่โอ้โหประเทศลาวนี่ทำกันขายกันเป็นล่ำเป็นสันมาก เราก็เอาเหมือนเดิมโลทนง อันนี้คือปลาไหลเผือก อ่าขาวๆนี่คือปลาไหลเผือก ทีนี้ก็จะมีพญาไฟพญาไฟ พญาไฟเนี่ย เวลาใครเข้าไปในป่าแล้วก็ไปถากเปลือกดู พอถากปุ๊บสักพักหนึ่งมันจะเหลืองสวยงามมาก คนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยโอ้ทึ่งเลยน่าตะลึงมาก เดี๋ยวก็เดี๋ยวหมอแตงจะพยายามหารูปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็พิมพ์เข้าไปดูที่ ของหมอแตงนั่นแหละพญาไฟมันก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ทีนี้เราก็เอามาสามตัว อันนี้ตัดมาเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อย สามรากยาสามราก แก้อะไรได้บ้างโอ้โหครับ ไม่อยากเอ่ยสรรพคุณ สรรพคุณเนี่ยถ้าเอาไปแก้ฝีหนองต่างๆฝีขึ้นตามเนื้อตามตัวตามหนังนี่ ก็ฝนโลดทนงเยอะหน่อย อ่าคือฝนตัวนี้เยอะหน่อย แล้วก็ปลาไหลเผือก ตามมาแล้วก็พญาไฟนะครับ ฝนกันให้เรียกว่าข้นๆแล้วมันก็จะเอาไปพอกทาพิษแผลฝีหนองได้ดี นะครับสามรากนี่สามารถใช้อะไรได้เยอะมากเลย ทีนี้ไม่ได้ใส่อันนี้ก็จะเอามา อันนี้จะเอามาฝนนะครับเอามาฝน ฝนให้คนกินทีนี้ ฝนให้พวกที่อยากเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ฝนข้นๆเลยนะครับเอาให้เต็มที่เราเลย วิธีนั่งฝนยาโบราณเขาก็จะให้นั่งชันเข่า ก็โบราณท่านบอกไว้ว่า ถ้าเรานั่งแบบนี้มันก็กว่ามันจะลุกมันก็ยากนะครับ หรือว่านั่งแบบนี้ ก็จะยุ่งยากในการลุก โบราณเขาก็ถือเคล็ดนิดนึง ให้นั่งแบบนี้นะครับ นั่งแบบนี้ลุกเลยฟึบโหเวลาโดนตำรวจไล่หรือไปเล่นวงไฮโลนี่ ไปก่อนเพื่อนแล้วถ้านั่งแบบอื่นเนี่ยช้าหน่อยแต่ถ้านั่งแบบนี้จะลุกเร็ว ลุกเร็วก็เหมือนกับเป็นการให้เคล็ดบอกว่า เอากินยาตัวนี้แล้วก็จะสามารถฟื้นไข้ฟื้น จากอาการเจ็บป่วยได้เร็ว รวดเร็วทันใจนะครับเอาทำยังไงนะครับโลทนงแดงฝนเข้าไป ฝนไปเลยครับร้อยแปดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับในใจก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวยามันออกแล้ว คนที่ยังไม่ชำนาญก็ฝึกไว้ฝน บ่อยๆ ฝนไปฝนมา หินจนสึกนะครับนี่ หินก็จนเป็นร่อง ปกติแล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะได้แล้ว แล้วก็ต้องดึงกลับสามที อย่าให้เขาหมดโบราณบอก โบราณบอกว่าอย่า อย่าให้เขาหมดคือฝนแล้วไม่ชักกลับไม่ได้มันต้องเหลือไว้หน่อย ทีนี้ปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกนี่รสขมเมื่อกี้รสเมาลืมบอกไป อันนี้รสขม แก้ไข้ทุกชนิดแก้ฝีทุกชนิดแก้วัณโรคระยะบวมก็หมายถึงว่าพวกที่น้ำท่วมปอดพวกที่เป็นฝีในตับในปอด ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็มาฝนเหมือนกัน ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดึงกลับนะครับหนึ่งสองสาม แค่นี้พอ ทีนี้พญาไฟนะครับพญาไฟก็เท่ากันเหมือนกัน โอเค ก็จะได้น้ำมาเป็นสีอย่างนี้นะครับ เราก็เทให้กินหนึ่งแก้ว เห็นไหมครับเปลี่ยนสี เข้มข้นดี แต่คนธรรมดาไม่เป็นอะไรไม่ต้องกิน หรือว่าคนที่เบื่อเห็ดเบื่อเมาเบื่อ หอยเบื่อ ปวดหัว กินนะครับกินให้อ้วก กินแล้วก็จะอ้วกออกทั้งอ้วกทั้งถ่ายมันจะถอนพิษ คนที่สีสันไม่ดีในร่างกาย ซีดผอมแห้ง ถ้าแรงถึงกินได้ แต่จะกินเยอะกินแค่ครึ่งแก้วก็พอ แต่ถ้าพวกที่เลิกเหล้าเอาเลยนี่จัดเข้าไปคนแข็งแรงดีกินหนึ่งแก้วได้ แต่วันนั้นนี่โอ้โหโคตรทรมานมากเลยหมอแตงเคยกินนะครับสมัยก่อนนี่เคยเคยกินเหล้า ก็ไม่ได้ติดนะครับแต่กินทุกวัน กินทุกวันแต่เช้าเย็นๆ ก็เลยมีความรู้สึกแบบโอ้ เรา ทำแบบนี้คงไม่ดีแล้วเราก็เลย ขอให้ยายเนี่ยพาไปเลิกเหล้ากับพระ ก็ใช้วิธีนี้แหละท่านก็ฝนมาให้กิน ก็อ้วก จนทั้งอ้วกทั้งถ่ายแหละทั้งวัน ผ่านไปสักแปดชั่วโมงมันก็ค่อยๆสงบลง ทีนี้ ถ้าคนไม่อยากเลิกพออ้วกออกเดี๋ยวเขาก็ไปกินใหม่เหมือนเดิม ถ้าเป็นอาการอย่างนี้คือคนที่เขา ไม่มีใจพูดง่ายๆยังไงก็เลิกไม่ได้แต่ถ้ามีใจใช้วิธีนี้นะครับทดลองดู เห็นไหมครับเข้มข้นน่ากิน แต่ว่ากินแล้วนี่ โอ้ แบบ แรงครับ ต้องระวังนะครับอย่ากินเยอะจนเกินไปคนเลิกเหล้าก็กินถ้าสมมุติว่าคนที่เขาจะเลิกเหล้าก็ให้กินแก้วเดียวครั้งเดียวก็เลิกได้แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ากินไปแล้วมันอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งพออาทิตย์ต่อไปอยากเหล้าอยากบุหรี่ก็กินอีกหนึ่งแก้ว กินอาทิตย์ละแก้วพอนะครับแต่กินเยอะ เดี๋ยวกินไปคนป่วยจะรู้เองว่าต้องกินขนาดไหน เอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วก็ ถ้ากินแล้ว เลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้ก็ กินแล้วก็ให้ถือวันถือยาให้ช่วงให้เช้าด้วยพี่น้อง